วัสดีค่ะ หนูชื่อน้อง Music วันนี้เราจะมาทำ สลัด ปูอัดกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่1มีขนมปัง อุปกรณ์ชิ้นที่2มีสาหร่าย อุปกรณ์ชิ้นที่3มี ปูอัด อุปกรณ์ชิ้นที่4คือแตงกวา อุปกรณ์ชิ้นที่5คือน้ำสลัด ขั้นตอนแรก เรา น้อง Music ได้รีดขนมปังแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเอาอันนี้ แล้วก็1แผ่น แล้วก็ใส่อันนี้ นี่ เหมือนซูชิมากเลย และอันนี้อีกวางลงไป จัดให้มันสวยๆ ต่อไปเราจะมาใส่น้ำสลัดกันนะคะ นี่ เจอแล้วก็มีอันนี้ด้วยตรงนี้อีกนะต่อไปเราก็ม้วนกันนะคะ ต่อ เรามาหั่นกันนะคะ ท่าทางจะอร่อยนะคะ สลัดโรลปูอัดของน้อง Music เสร็จแล้วนะคะ เรามาลองชิมกันเลย เดี๋ยวนานลองชิมก่อน อร่อยค่ะ คุณค่ะ บ๊ายบาย